สถานีต่อไปเป็นสถานีปลายทางแล้วนะฮะ ก็คือสถานีหลักสองนะครับ ก็ถ้าใครนะครับจะมาเดอะมอลล์บางแคก็ให้ลงที่สถานีหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเดอะมอลล์บางแคนะ แต่ว่าวันนี้ก็มีธุระต่อนะครับ รีวิวรถไฟฟ้าเสร็จก็ต้องรีบกลับนะครับ
สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT
ถัดไปอีกนิดก็จะเป็นถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกนะฮะ ที่จะไปทาง
Thank you for choosing
บางใหญ่บางบัวทองนะฮะ ไปทางสมุทรสาครสมุทรสงคราม หรือไปทางนครปฐมลงใต้ก็ได้นะครับ
ด้านซ้าย ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Next station หลักสอง This is the end of the line. Train doors open on the left. Thank you for choosing the MRT.
ตรงนี้ก็มีอาคารจอดแล้วจอด Park and Ride ของสถานีหลักสองนะฮะ ถึงแล้วครับสถานีหลักสองนะครับ
สถานี